สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นและแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกันนะครับ เมื่อพูดถึงซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life ก็ถือว่าเป็นแนวการเล่าเรื่องที่ญี่ปุ่นทำได้ดีและมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าซีรีส์แนว Slice of Life คืออะไร ซีรีส์ Slice of Life คือการเล่าเรื่องชีวิตมนุษย์ธรรมดาธรรมดา เช่นเรื่องราวในชีวิตประจำวัน โดยเล่าแบบเรื่อยๆ ไม่หวือหวา เหมือนสำรวจชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันครับ ซึ่งอาจสอดแทรกอารมณ์ต่างๆ ผ่านการเล่าเรื่องได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดราม่า ตลกขบขัน ซาบซึ้ง หรืออาจจะเล่าแค่เหตุการณ์ต่างๆ โดยไม่มีอารมณ์ใดๆ นอกจากความสุนทรีของตัวละครก็ได้ครับผม วันนี้นะครับบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นได้รวบรวมซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life มาแนะนำกัน ไล่เรียงจากใหม่ล่าสุดไปเก่านะครับ มีเรื่องไหนน่าสนใจบ้าง มาฟังกันเลย ขอเริ่มกันที่เทงุโนะไดโดโคโรหรือ Tengu's Kitchen อาหารของชาวเทงุ เรื่องราวของออง เด็กชายญี่ปุ่นวัย 14 ปีที่เดินทางจากบ้านเกิดเมืองนิวยอร์กมาใช้ชีวิตสันโดษในชนบทของประเทศญี่ปุ่น เขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับโมโตอิ พี่ชายของเขาที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ตามธรรมเนียมของสายเลือดเทงุ หรือว่าปีศาจมีปีกในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น โดยโมโตอิเป็นสายเลือดเทงุเพียงคนเดียวในยุคนี้ที่ยังมีปีกงอก และเขาก็ได้กลายเป็นผู้นำของคนที่มีสายเลือดเทงุครับ อองค่อยๆเรียนรู้วิถีชีวิตกลางธรรมชาติ และเรียนรู้การทำอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่น จากพี่ชายผู้มีเสน่ห์ปลายจวักและตลอดระยะเวลา1ปีที่อองใช้ชีวิตในชนบทแห่งนี้ เขาค่อยๆเรียนรู้จักพี่ชายของเขา วิถีชีวิตของชาวเทงุ รวมถึงค่อยๆเรียนรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น เทงุโนะไดโดโคโรเป็นซีรีส์แนว Slice of Life ที่ใช้การทำอาหารเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวละคร และเล่าชีวิตประจำวันท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวชอุ่ม มีความสงบร่มรื่นเป็นจุดขาย รวมถึงมีกลิ่นอายลึกลับผสมแฟนตาซี จากเรื่องราวของเทงุ สร้างเสน่ห์แปลกใหม่ให้กับการเล่าเรื่องครับ เรื่องต่อมา One Night Morning ซีรีส์จบในตอน 8 ตอนจบ เรื่องราวของคนคู่หนึ่งที่ใช้เวลาข้ามคืนจนถึงเช้าวันใหม่ไปด้วยกัน เพื่อก้าวผ่านความทุกข์หรือปมในใจ หรือมีภารกิจต้องสะสาง ผ่านการสนทนาและการทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน ก่อนที่รุ่งเช้าพวกเขาจะเริ่มวันใหม่ด้วยการทานอาหารร่วมกัน แล้วก็แยกย้ายกันไปเดินบนชีวิตของตัวเอง One Night Morning เล่าเรื่องสั้นๆ ของเหตุการณ์ในหนึ่งคืน เพื่อชำระสะสางปมในใจของตัวละคร ผ่านงานภาพที่สวยงามคุมโทนสี มีอารมณ์ของเรื่องที่แตกต่างซุกซ่อนกันอยู่ในแต่ละตอน มีตั้งแต่อบอุ่นฮีลใจไปจนถึงซาบซึ้ง มีแง่มุมดีๆของชีวิตบอกเล่าเอาไว้ครับ ต่อกันที่คามิกิริวโนสุเกะโนซัตสึคิว วันหยุดพักกองของคามิกิริวโนสุเกะชีวิตในวันหยุดของคามิกิริวโนสุเกะนักแสดงชื่อดังที่รับบทเป็นตัวเอง กับวันพักผ่อนที่เขาได้พบเจอเรื่องราวต่างๆ ที่มีทั้งความสนุกแบบ weird เรื่องราวที่คาดไม่ถึง มิตรภาพที่ซึ้งกินใจ ไปจนถึงความฝันที่ไม่เคยเป็นจริง คามิกิริวโนสุเกะโนซัตสึคิวนะครับ เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life จากซีรีส์ชุดวันหยุดทิปหรือว่าซีรีส์ชุดโนซัตสึคิวเรื่องที่ 3 สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้พิเศษแล้วก็แตกต่างจากซีรีส์ชุดนี้เรื่องอื่นๆ คือเรื่องราวในวันหยุดพักกองของคามิกินั้น จะมีจังหวะการเล่าเรื่องที่ค่อนข้าง weird หรือว่าแปลกเกินคาดมากๆ ในขณะเดียวกันก็เล่าแง่มุมของชีวิตที่ดาราคนหนึ่งต้องเผชิญ ทั้งในฐานะนักแสดง คนทั่วไป เพื่อน แฟนคลับ คนแปลกหน้า หรือแม้แต่อดีตเพื่อนที่เติบโตร่วมกันมาครับ ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันในการเล่าเรื่องได้ลงตัวมากๆครับ ต่อกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องอิเอะซุอิเตะอิเตะอิเดสกะขอตามกลับบ้านได้ไหมครับ เรื่องราวของโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ ได้ทำรายการตามติดชีวิตคนแปลกหน้า โดยเขาจะขออนุญาตตามคนแปลกหน้าเหล่านั้น กลับบ้านโดยจะจ่ายค่าแท็กซี่ให้แลกกับการขอสัมภาษณ์ถึงชีวิตและแง่มุมบางอย่าง เพื่อนำมาออกอากาศทางโทรทัศน์ครับ อิเอะซุอิเตะอิเตะอิเดสกะเป็นซีรีส์แนว Slice of Life ที่สร้างจากเรื่องจริง ของชีวิตแขกรับเชิญประจำตอนของรายการโทรทัศน์ชื่อเดียวกันเลยนะครับ โดยจะให้เจ้าของบ้านหรือว่าแขกรับเชิญประจำตอน พาไปดูบ้านที่พวกเขาอยู่อาศัย พูดคุยถึงชีวิตประจำวัน และเล่าถึงช่วงชีวิตที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาได้ตกผลึกบางอย่างทางความคิด ซึ่งแต่ละตอนก็มีครบรสเลยนะครับ ตั้งแต่ตลกไปจนถึงเสียน้ำตา ต่อกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Kotaro Lives Alone เรื่องราวของโคทาโร่คุง เด็กน้อยวัยอนุบาลที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวลำพังในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งที่ใจดีเป็นมิตร และพร้อมช่วยเหลือเขา ขณะเดียวกันเด็กน้อยคนนี้ก็ได้ปลอบประโลม และให้กำลังใจผู้ใหญ่เหล่านั้นก้าวข้ามผ่านบาดแผลที่เป็นปมในชีวิตของพวกเขา Kotaro Lives Alone เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life ที่สอดแทรกเรื่องราวดราม่าเข้มข้นจากบาดแผลของชีวิตมนุษย์แม้ว่าฟังดูจะดราม่าเนาะแต่ซีรีส์เรื่องนี้เล่าเรื่องผ่านเด็กและการมองโลกของเด็ก ช่วยทำให้เรื่องมีทั้งความสดใส ปนกับความสะเทือนใจได้อย่างลงตัวเลยครับ ก่อนจะเยียวยาทั้งตัวละครแล้วก็ผู้ชมผ่านความรักความอบอุ่นในมิตรภาพของคนกลุ่มนี้ ที่ตัวละครต่างแบ่งปันสุขทุกข์ผ่านเรื่องราวในชีวิตประจำวัน เรื่องนี้เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องเดียวใน list นี้เลยนะครับที่มีลิขสิทธิ์แพร่ภาพทาง Netflix แต่ปัจจุบันสัญญาลิขสิทธิ์หมดไปแล้ว แต่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้ดีจริง ๆ เป็นหนึ่งในซีรีส์ญี่ปุ่นที่ผู้ชมชื่นชอบแล้วก็รักมากๆ แต่เวอร์ชันอนิเมะของ Kotaro Lives Alone ยังมีอยู่ใน Netflix นะ ต่อกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Pension Mesa เรื่องราวของหญิงวัย 50 กว่าๆ ผู้เปิดบ้านพักในจังหวัดนากาโน่ พร้อมเสิร์ฟอาหาร และร่วมพูดคุยกับแขกที่เข้าพัก โดยแต่ละตอนเรื่องราวจะถูกเล่าผ่านแขกผู้เข้าพักที่มีวิถีชีวิต วิธีการมองโลก รวมถึงมีรสชาติของการเติบโตที่แตกต่างกัน Pension Mesa เล่าเรื่องได้อย่างผ่อนคลาย ราวกับให้ผู้ชมได้ร่วมเข้าพักผ่อนในที่ Pension แห่งนี้ด้วยนะครับ มีธรรมชาติอันเขียวชอุ่มจากป่าสนในจังหวัดนากาโนะและจังหวะการเล่าเรื่องที่ช่วย calm จิตใจของผู้ชมได้ดีมากๆ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย relax ตลอดการรับชม อีกทั้งเนื้อเรื่องในแต่ละตอนยังเล่าเรื่องการละลายอัตตาตัวตนของคนที่มีความแตกต่างกันได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ปลอบประโลม ผ่านบทสนทนาและการแบ่งปันแง่มุมชีวิตจากเจ้าของบ้าน และแขกผู้เข้าพักครับ เป็นซีรีส์ที่ผ่อนคลายมากๆอีกหนึ่งเรื่อง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆ หรือใครที่กำลังมองหาซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life เรื่องต่อมาคือทาเคอุจิเรียวมะโนซัสึคิวชีวิตในวันหยุดพักกองของทาเคอุจิเรียวมะ นักแสดงชื่อดังที่รับบทเป็นตัวเอง กับวันพักผ่อนของเขาที่ได้พบเจอเรื่องราวต่างๆ ที่มีทั้งการไปเจอผู้คนใหม่ๆ คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่า คนที่เขาเคยมองข้าม ไปจนถึงเรื่องราวเหนือจริงสุดหรรษาเมื่อเขาได้พบกับร่างตัวเองที่เป็นโคลนนิ่งทาเคอุจิเรียวมะโนซัสึคิวเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นจากซีรีส์ชุดวันหยุดทิพย์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ลำดับที่ 2 ออกอากาศในปี 2020 ความโดดเด่นคือการเล่าเรื่องที่ให้บรรยากาศผ่อนคลายเหมือนได้พักผ่อนจริง ๆ ส่วนตัวนะครับของเรียวมะเนี่ยเล่าได้สบายๆที่สุดในบรรดาซีรีส์ชุดวันหยุดทิพย์เลย ให้บรรยากาศเหมือนเราได้นั่งชิลๆรับลมเย็นๆ ผ่านเรื่องราวหลากรสชาติทั้ง 8 ตอน ที่มีทั้งความเพลิดเพลินน่าติดตาม งานภาพสวยจับจิตจับใจเลยนะ อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นชีวิตของคนในสปอตไลท์หรือว่าคนดังอย่างทาเคอุจิเรียวมะว่าเมื่ออยู่ภายนอกแสงสีอยู่นอกกล้อง เรียวมะก็เป็นปุถุชนคนหนึ่งที่ไม่ได้พิเศษเหนือกว่าใคร ต่อกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องฮารุโตะอาโอโนะโอเบนโตะบาโกะเรื่องราวของมิตรภาพโอตาคุสาวและบุรุษพยาบาล genderless ที่ใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะ housemate หรือว่าเพื่อนร่วมบ้านนะครับ โดยทั้งคู่ทำอาหารกล่องหรือว่าเบนโตะแลกเปลี่ยนกันในแต่ละวัน จุดเด่นของฮารุโตะอาโอโนะโอเบนโตะบาโกะคือการใช้อาหารหรือว่าเบนโตะเป็นสื่อกลางในการสร้างและรักษามิตรภาพไปพร้อมๆกับการเข้าใจและยอมรับตัวตนของกันและกัน ผ่านการนำเสนอที่เหมือนให้ผู้ชมเนี่ยไปร่วมนั่งทานอาหารที่บ้านเพื่อน มีครบรสทุกอารมณ์ มีทั้งเสียงหัวเราะ บางตอนก็แอบมีน้ำตานะ แล้วก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยใจฟูได้ทุกตอนเลยครับ และนอกจากนี้นะครับซีรีส์ยังสอดแทรกแง่มุมชีวิต ของคนที่ถูกมองว่าไม่เหมือนคนอื่น อย่างการเป็นโอตาคุ แล้วก็การเป็นเพศทางเลือก ได้อย่างครบทุกแง่มุม ครบทุกมิติ แล้วก็ครบทุกอารมณ์เลยครับ นอกจากนี้ยังมีการบอกสูตรวิธีทำเบนโตะที่ปรากฏในแต่ละตอน ให้ผู้ชมได้ลองทำตามด้วยนะ ต่อกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Rental Nanmo Shinai Hito เช่าผมได้แต่ไม่ทำอะไรนะ เรื่องราวของ Rental ซังชายผู้พบว่าตัวเองเก่งในเรื่องไม่ทำอะไรเลย เขาจึงเปิดให้บริการเช่าตัวเอง เขาจะไปอยู่ตรงนั้นชั่วคราวกับผู้ขอเช่า โดยที่เขาจะไม่ทำอะไรเลยครับ แต่เขาก็สามารถทำเรื่องเล็กๆ น้อยๆได้ เช่นแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไป หรือดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารได้เท่านั้นครับ โดยที่ผู้ขอเช่าจะให้ Rental ซังไปอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ ที่คนเหล่านั้นลำบากใจหรือไม่กล้าทำคนเดียว ตั้งแต่ร่วมฉลองวันเกิด ไปโตเกียวทาวเวอร์หรือแม้แต่ไปส่งใบหย่าไปจนถึงทดลองนั่งเรือถีบก่อนที่ผู้ว่าจ้างจะไปออกเดทก็มีให้เห็นครับ Rental Nanmo Shinaihito เป็นซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริงของโมริโมโตะโชจิผู้ให้เช่าบริการตัวเอง หลายคนที่เคยตามข่าวน่าจะเคยได้ยินชื่อเขานะครับ ความโดดเด่นของเรื่องนี้คือการนำเสนอเรื่องราวและมุมมองที่หลากหลายของผู้คนที่มาขอเช่าบริการครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีชีวิตแล้วก็มีปัญหาที่แตกต่างกัน แต่ในปัญหาเหล่านั้นความไม่กล้าเหล่านั้น กลับให้แง่มุมบางอย่าง สะท้อนกลับมาที่ผู้ชมครับ ผ่านการนำเสนอที่เรียบง่ายและไม่ตัดสินใคร อีกทั้งที่ผมชอบมากๆคือมันสะท้อนให้เห็นว่าบางเหตุการณ์เนี่ยมนุษย์ก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อสร้างความมั่นใจ หรือขอเพียงแค่ใครสักคนที่เปิดใจรับฟัง แม้ว่าเหตุการณ์นั้นๆจะเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตประจำวันก็ตาม ปิดท้ายกันที่ซีรีส์เรื่องอารุคุฮิโตะเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ออกจากบ้านไปเดินเล่นอย่างเพลิดเพลิน ท่องไปในสถานที่ที่ธรรมชาติสวยงาม หรือสถานที่ที่เขาอยากไปในช่วงเวลาและบรรยากาศที่แตกต่างกัน ซึ่งในการเดินทางด้วยเท้าแต่ละครั้งของเขา ก็เหมือนกับการได้ผจญภัยไปในโลกกว้าง อารุคุฮิโตะเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องผ่านการเดินเท้าของตัวละคร มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและแตกต่างกันตลอดทั้ง 12 ตอนเลยนะครับ หรือไม่ก็เป็นสถานที่ท้องถิ่นที่น่าสนใจ อีกทั้งเรื่องไม่ค่อยมีบทสนทนาด้วยนะ แต่เขาจะใช้เสียงจากธรรมชาติ รวมถึงเสียงจากสรรพสิ่งรอบตัวระหว่างการเดินเท้าทำให้ผู้ชมเนี่ยได้เหมือนร่วมเดินแล้วก็ซึมซับความสุขจากงานอดิเรกของตัวละคร ด้วยการเดินเท้าไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ และนี่คือซีรีส์ญี่ปุ่นแนว Slice of Life ทั้ง 10 เรื่องนะครับที่ผมแนะนำไว้ให้ดูเพลินๆ แม้ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวัน แต่ก็สอดแทรกความสนุกน่าติดตาม มีครบทุกรสชาติทุกอารมณ์ และที่สำคัญคือสร้าง mood and tone สร้างบรรยากาศแห่งความสุขตลอดการรับชมครับ และถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าชอบซีรีส์ญี่ปุ่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะ หรือจะมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์หรือที่หน้าเพจ Facebook บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละครับ ดูซีรีส์ญี่ปุ่นกันให้สนุกนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ